สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวป่ากันนะคะ Japlesaiha นะคะ กับพ่อลอยและตาชาตินะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่านะคะ มาเที่ยวป่ากันนะคะ พ่อก็พามานะคะ ในป่าสวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็มาชมป่านะคะ มาดูนะคะเอ่อธรรมชาติอ่าไกด์นำเที่ยวเราวันนี้ก็คือพ่อลอยนะคะ มานะคะ เราก็มาเจอน้ำตกสวยๆโขดหินสวยๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พ่ออยู่ข้างบนนะคะ ต้องรีบขึ้นไปแล้วค่ะ กับตาชาติไป อันนี้เป็นหวายแกงนะพี่น้องขาหวาย หวายป่าไป เดินทางกันต่อค่ะ โอ้ขออนุญาตพี่น้องเด้อ โอ้ยสตอ ต่อนะคะ เดิน เข้ามาในป่านะคะ มา นี่นะคะผจญภัย โอ้โห ไป ระยะทาง ไกลมาก กว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ เราเดินเข้ามาในป่ากัน ตาชาติก็ได้ว่านพญาเย็นนะคะ ใครเอาไปปลูกนะคะ ออกดอกมีโชคมีลาภแล้วก็ไว้รักษาแผลสดนะคะ นี่ค่ะว่านพญาเย็น เยอะมาก เป็นว่านที่เป็น ใครเป็นแผลนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็เคี้ยว เลือดห้ามเลือดนะคะ แล้วเลี้ยงไว้ก็มีดอกเป็นมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็เอาต้ม รากมันต้มกิน แก้ร้อนในนะคะ ใครร้อนใน นำ รากมาต้มแก้ร้อนในนะคะ โหดูสิพ่อพาไปไหนเนี่ย
นี่หกแค่ นี่ยังใกล้ๆเลย
ขามไปเลยเขามาขามบ่อะไรเนี่ย โอ้ยพญาเย็นต้นนี้สวยมากเลย สวยมากๆเลยนะคะโอ้โหไปปลูกนะคะเนาะ สุดยอดเลยอะ อือสวยจริงๆเลย เรามาทำอะไรกันเนี่ย โอ้ดูสิคะ เรามาหาชมต้นไม้กันนะคะวันนี้ รกแค่ไหนเราก็ต้องไปกันนะคะ โอ้โห นี่ไง อันนี้บอนอะไรเนี่ย เราเจอบอนอะไรไม่รู้ค่ะ มีอยู่ต้นเดียวเล็กมากเลยอ่ะน่ารักจริงๆบอนอะไรคะเนี่ยเอาเก็บไปดีกว่าเนาะ เนี่ยเล็กๆก็มีเนี่ย เออ เนี่ยเอาบอนเล็กๆแบบนี้ไปปลูกดีกว่า เราเจอบอนอะไรเนี่ย เอาขาด อ่าเราได้สองต้นเองนะคะ ไม่รู้บอนอะไร เล็กมากเลย สงสัยมันจะเป็นบอนที่กินได้ เดินทางกันต่อนะคะ นี่ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ เขามีความด่างนะคะ นี่ ด่าง ใบเขาด่างค่ะสวยมากๆเลย โอ้โห ด่างนะคะ เรียกต้นอะไรคะเนี่ย ไม่รู้ละค่ะเอาไปก่อนนะคะเอาไปก่อน ไม้ด่างของเราเอาไปก่อนนะคะ น้ำสวยมากๆเลย เออเออเออ ค่ะ มันเป็นต้นอะไรไม่รู้แต่เราเอาไปก่อนนะคะ เป็นสีด่างนะคะเป็นด่างด่างม่วง เป็น น้ำตก อ๋อ มาอีกค่ะมาอีก ไหน
มันว่าอันเดียวมันตายอยู่
ฮะ
บอนซุ่มใดมันกินได้
ไหนพ่อบันกินได้อ่ะ
บ่รู้ว่าซั่น
เอามองได้รูปได้ที่ห้ามไปน่ะ
ว่าอยู่ตั้งเทิงพุ่น
บ่
เอาว่านี่ว่าอันเดียวมันจะมาแพร่ลงมาสิ
เอาเอาค่ะมันกินได้เอา ตัดเอายอดอ่อนมันตัว เรามาเจอบอนนะคะ นี่เรามาหาบอนกันนะคะเนี่ย
มันบ่ไกลกันเด้
ฮะ
มันเอาอยู่พูน
ก็ไปพูดมองแรงหน้ามันไหลมันจังว่าคัน
โอ้ย ถ้ามันเป็นชนิดเดียวกันมันบ่คันดอก แต่ว่ามันสิแพร่ลงมานี่บ่ซั่นเด้
ก็ต้องก็ต้องขึ้นไปตัวเฮ้ย
ฮะ
โอ้โหเดินทางกันต่อนะคะ ป่ารกมาก ป่ารกจริงๆเลย รกจริงๆเลย
ไม่เป็นอย่างนี้ หลายบ่มีว่าอยู่นี่
มาเจอกล้วยนะคะ
นี่กันมาบ่
อือหือ ลุกไม่ลุกดูเอาเลยนะคะ อือหือ มาจนไปป่ากัน
นี่นี่
ฮะ
ครับข้างหลังนี่ลูกแดง
โอ้เรามาเจอกล้วยด่างหรือเปล่าคะเนี่ย
เฮ้ย
อร่อยกล้วยด่างหรือเปล่า
อ่ากล้วย หลาย
หืม
ไปทางไหน แล้วก็เป็นผู้เลยแล้วแบบ
มีหวายป่าด้วยนะคะ
จับที่นี่หกสามเลย
หวายไปแกง อือหือ
เออ
อือหือ โอ้โหอะไรขนาดนี้ พ่ออยู่ไหนวะเนี่ย ว้าย เราก็มาเจอผักใส่ผักใส่ ผักใส่ป่า อืมเก็บเอาแป๊บนึงก่อนนะฮะ เพื่อที่ไปทำการอ่อม อืม แปลกที่นี่ทำไมมันมีของกินเยอะแยะเลย ต้นชะอมต้นหมากแข้งต้นหมากไทร โอ้ดูต้นอะไรนู่น สวยมากๆเลยป่ะ เดินทางกันต่อค่ะ อือหือ เรามาเจออีกแล้ว โอ้ต้นนี้สวยมากๆเลย ว่านพญาเย็น โอ้สุดยอดเลยค่ะ เอาไปใส่กระถางเนี่ยสุดยอดเลยนะคะเขาเป็นใบเขาจะด่างด้วยนะคะ พญาเย็นเราดึงมาให้ดูเนาะ นี่นะคะ เป็นใบว่านพญาเย็นเขาจะมีความด่างในตัว นี่นะคะแต่ไอ้ด่างไม่ด่างไม่รู้นะคะแต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าเป็นว่านนะคะถ้าใครเอาไปปลูกในบ้านถ้าเป็นดอกจะมีโชคมีลาภ แล้วใบสดสามารถรักษาแผลสดแล้วก็ใครร้อนในสามารถเอารากนะคะหรือใบนะคะมาต้ม แก้ร้อนในนะคะนี่นะคะเป็นเป็นว่านมงคลนะคะ ชื่อว่านพญาเย็นค่ะ มีความด่างด้วยนะคะเนี่ย อ๋อมันเป็นด่างนะแต่ Japlesaiha ได้เยอะแล้วนะคะ ได้เยอะแล้วนะคะ กอนี้ก็โอ้ยปลูกคงสวยเนาะ แต่โอ้เอาให้ก่อนนะพี่น้อง ไปเดินทางกันต่อค่ะ ตาชาติก็กำลังจะเอาว่านพญาเย็นอีกนะคะ กอใหญ่มากนะคะอดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันจะขาดด้วยเถอะ รากสามารถต้มได้นะคะ ต้ม ร้อนในนะคะใครร้อนในเนาะ เป็นยาที่ดีมากๆเลยนะคะเพิ่งรู้เนาะ ใครร้อนในก็ไปต้มกินได้นะคะ ต้องเจอมีดเล่มใหญ่นะคะเพราะว่ามีดเล่มเล็กเอาไม่อยู่ นี่ โอ้โหเจอพลังมีดเล่มใหญ่นะคะ อือหือ งามมากๆเลยกอนี้ นี่ไหนยกหน่อยตาชาติ โอ้โหสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวค่อยไปแต่งเอาค่ะเอากรรไกรตัด ใหญ่มากๆสวยมากนะคะเราได้เยอะแล้วนะคะ นี่เราจะไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ชื่อว่านพญาเย็นปลูกแล้วก็ร่มเย็นนะคะ อือหือ เรียบร้อยนะคะ ไป ตาชาติเอามีดให้ครบด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า มาเอาน้ำมาขวดหนึ่ง ไปพี่น้องเดินทางกันต่อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ เราได้อะไรเยอะแยะเลยนะคะไปเดินทางกันต่อค่ะ ค่ะนี่เรามาเจอเถาวัลย์นะคะสวยมากๆเลย เถาวัลย์อะไรเหมือนงูเลยค่ะ ตาชาติตัดให้หน่อยทำให้เท้า ไหนตาชาติตัดเถาวัลย์นี้ให้หน่อยนะคะ เนี่ยนะคะเถาวัลย์สวยมากๆนะคะเราไม่เคยเจอเลยค่ะเดี๋ยวให้ตาชาติตัดยาวๆ ตาชาติตัดยาวๆให้หน่อยทำเถาทำไอ้ สวยมากๆเลยนะคะ โอ้เถาวัลย์ สวยจริงๆแปลกค่ะเดี๋ยวไปประดับไว้ที่บ้านนะคะ มา นี่นะคะโอ้โหดูเลยนะคะเถาวัลย์อะไรสวยจริงๆเลยนะคะโอ้โหตาชาตินะคะอือหือ เรียบร้อยไป เดินทางกัน เราได้เถาวัลย์แล้ว
เอามาใส่ถุงไว้ขวดน้ำนะ
อ่ะ
ไป
นะคะไป เราได้เถาวัลย์ไปที่บ้านหนึ่งอัน เป็นไม้เท้าเลยนะคะ อ่า เดินทางกันต่อนะคะ อึ๊บ ออกมาข้างนอกนี่เจออะไรคะเนี่ย เจอโขดหิน ดอกอะไรคะสิ เห็ด ดอกเห็ด โขดหินโขดน้ำนะคะ อืม เราก็มาดูบอนนะฮะ หาบอนที่สวยๆกันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ไป
นู่นนะคะ มีบอนนะคะ
ด่างตัวนี้
เลย
ด่างใส่นก
อืม โอ้เฟิร์นสวยๆค่ะ มาดูเฟิร์นสวยมากๆเลยนะคะ
โอ้ย นี่
นี่ยัง อะไรตาชาติ ฮะ นี่ยัง
มันงูมา
ร้อนบ่ เนินงูเฟิร์นเฟิร์น ตาชาติ เอาไปปลูกไหมเนี่ย
บ่บ่
เฟิร์นสวยมากๆเลยค่ะ
นักละ
โอ้โหตาชาติบอกไม่เอาเต็มกระเป๋าแล้ว ไปค่ะ เฟิร์นก็ไม่เอานะคะ เพราะว่าเต็มกระเป๋าแล้ว ไปต่อค่ะ ไปต่ออู้ต้นไม้สวยมากๆเลยค่ะ อ๋อ ขาป่าก็มีนะคะ ไป เดินทางต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอดูกันคลิปต่อไปอีกนะคะ ดูคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โห นี่เป็นป่าที่เรามากันนะคะ